สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปสอง เดี๋ยวจะกลับเทพสถิตแล้วเพราะคุณสนิทมานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่โคราช นะฮะพวกนักธรรมทั้งหลายนี่ปฏิบัติธรรมเข้าไปปฏิบัติเท่าไหร่ยิ่งรู้เยอะ แทนที่มันจะหมดความรู้สึกที่เป็นตัวตนมันเลยไม่หมดเพราะมันไปยึดเอาความรู้ ไปยึดเอาธรรมะ นะฮะมันไม่ได้มาเพื่ออยากจะหลุดพ้น นะฮะ ปฏิบัติธรรมยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งรู้ธรรมะเยอะยิ่งโอ้ยรู้ไปหมดบางคนก็มาคอมเมนต์ผมสารพัด เออไม่เห็นความรู้สึกตัวเองความพอใจไม่พอใจในเวทนาก็ยังไม่ไม่นั่นเลย แล้วรู้ไม่หมดนะ สัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง ความคิดปรุงแต่ง เทวเวทนาคุณยังไม่ผ่านเลยนะ ความรู้สึกที่เป็นตัวตนของคุณนะ คุณยังไม่เคยพ้นจากตรงนั้นเลย ผมถึงบอกว่าสิ่งที่ผมเอามาเผยแพร่ผมมาสดช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มาทำคลิปเนี่ย ผมพูดแล้วว่า พวกคุณนะมันดับผิดที่มันหลงผิดหลงกระทำไปอีกแบบนึง ไปหลงธรรมะ ไปหลงความรู้ การที่เราออกจากทุกข์เนี่ยหรือออกจากการบีบคั้นมันต้อง เห็นความจริง นะฮะ เรียนรู้เพื่อจะหมดความรู้สึกที่เป็นตัวตน ไม่ใช่ไปเป็นความรู้ที่รู้มากรู้เยอะรู้ธรรมะทั้งหมด รักษาตัวตนรักษาความรู้สึก เฉยๆนิ่งๆว่างๆสบายๆ เออไม่ยินดียินร้าย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ นั่นแหละมันเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ผมบอกอะมันหลงผิดกัน นะฮะ ความเห็นผิดไงความรู้แบบผิดๆแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นเอาความรู้นั้น นะฮะเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยที่ออยสละออกมาสวนธรรมเนี่ย ก็คือการที่จะทำยังไง ฟังอาจารย์วิทย์ยังไง นะฮะมาเจออาจารย์วิทย์ปลดล็อกยังไง นะฮะ ชี้ให้เกิดความสว่างยังไงถึงจะทำลายความรู้สึกที่เป็นเราเนี่ยให้มันหมด นะฮะ อะไรกระทบกระทบมันก็ยังมีความรู้สึก ที่เป็นเราอยู่ตรงนี้ต่างหากแต่พวกคุณไม่เคยสังเกตมีแต่อะไรกระทบก็รู้มีแต่รู้มีแต่ไปยึดเอาความรู้ความจำ องค์ธรรม เออ กระทบ ภาษาอะไรก็ยังมองไม่เห็นอยู่ว่าความเป็นเราอ่ะ คุณจะเอาออกยังไง นะฮะ เนี่ยเมื่อเช้าผมก็ทำคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วเนี่ยผมบอกว่าเนี่ย ผมเอามาแค่นี้นะเหลือแต่ความรู้สึกเนี่ย ไอ้ความรู้สึกนี่แหละ ที่มันรู้ไปหมดนะฮะ มันรู้มาจากไหนล่ะความจำความคิด อารมณ์ไง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมันก็เลยรู้ไปหมดเนี่ย แทนที่จะปฏิบัติให้ตัวนี้มันหมดไป หรือฟังธรรมะให้มันเสือกไปเรียนรู้ให้ตัวนี้มันไปต่อไปยึดเอาความรู้เพราะตัวนี้มันเป็นผู้ยึดติดมันยึดอันนี้ไม่พอมันต้องยึด ความรู้ความจำองค์ธรรมทั้งหลายนะ เนี่ยปฏิบัติให้ตัวนี้มันหมดไปพอมันออกมาแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยเอาให้มันหมดไปความรู้สึกที่เป็นเรานี่ เออให้มันเหลือแต่ความรู้สึก ตามความเป็นจริง รู้สึกอะไรรู้สึกหิวรู้สึกอิ่มรู้สึกพอใจไม่พอใจ รู้สึกยินดี ยินร้ายรู้สึกอร่อย อืมรู้สึกสบายเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายตายแล้วมันก็จบไปเนี่ย แต่ไอความเป็นเรามันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่เคยขัดเกลามันไม่เคยทำให้ตัวนี้สลายไปมันมีแต่ตัวเนี้ยไปรู้ทุกอย่างเนี่ยมันไปยึดเอาความรู้ทั้งหมด นะ ก็มันยึดรู้อยู่แล้วนี่กันความรู้สึกเนี่ยมันก็ยึดความรู้สึกเนี่ยยึดรู้อยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันเลยมีองค์ธรรมหลายทั้งหมดผมบอกว่าผมไม่มีไง ผมก็มานั่งเล่าเรื่องตรงเนี้ยเนี่ยพวกคุณไม่เคยทำความรู้สึกที่มันเป็นเราเนี่ยให้หมดไปพวกคุณแสวงหาโมกขธรรมเรียนรู้เนี่ยมันหลงอยู่เนี่ย เป้าหมายของผมที่ผมออกมา เผยแพร่ธรรมมาชี้ทางให้คนสว่างเนี่ยทำไมมันถึงสวนเขา ทำไมมันถึงไม่ให้เอารู้อะไรคือคือเป้าหมายก็คือทำยังไงให้ความรู้สึกที่เป็นตัวตนของเราเนี่ยมันหมดไป เอออย่าไปกำจัดตัวรู้ตัวนี้อย่าไปเรียนรู้อะไรเยอะเพราะมันคือตัวนี้ที่ไปเรียนรู้ตรงธรรมะมีธรรมะเยอะเนี่ยทำให้ความรู้สึกที่เป็นเราเนี่ยมันหายไป ทำยังไงอ่ะก็ต้องฟังธรรมอาจารย์วิทย์มันจะได้คลาย เออต่อให้บางคนเนี่ยบางแล้วนะเออมัน มันเหมือนบางแล้วนะอาจารย์มันเหมือนเวลากระทบอะไรมันก็ มันก็มีเราบางๆแค่นั้นเองนะเออมันยังไม่หมดไง ถ้ามันสว่างมันก็หมดแค่นั้นเอง สว่างจนหมด นี่คือเชื้อ เพราะฉะนั้นน่ะนักธรรมทั้งหลายเนี่ยมันมันหลงกันอยู่ตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยไปรู้ธรรมะ เออตัณหาก็อยู่ถ้ามันไม่มีความรู้สึกที่เป็นเรามันอยากจะไปสอนใครอ่ะ อยากจะไปบอกใครอ่ะมันก็ใช้ชีวิตไป มีคนถามก็ไม่รู้จะบอกไงเพราะไม่มีองค์ความรู้ไง เออ มันรู้แต่เรื่อง ชีวิตประจำวันหรือเรื่องการเรื่องงานเรื่องที่มันใช้ตาที่หู แต่ไอ้ตรงนั้นมันไม่รู้จะบอกยังไงไง คำว่าความรู้สึกที่ไม่มีเรา เออแต่เจ็บอยู่หิวอยู่ก็ยังรู้สึกอยู่พอใจไม่พอใจก็ยังรู้สึกอยู่โกรธก็โกรธอยู่ เออแต่มันไม่มีความรู้สึกที่เป็นเราแต่มันมีความรู้สึกอยู่ นี่ ตรงเนี้ย แค่นั้นเองใครจะรู้แปดหมื่นเก้าหมื่นสามล้านพระธรรมขันธ์อะไรกูไม่รู้ เออใครจะเป็นพระออกอรหันต์กูไม่รู้แต่กูรู้ว่ากูไม่มีความรู้สึกที่เป็นเราแต่กูมีความรู้สึกกูมีความคิดความจำอารมณ์ทั้งหมด เออ แล้วถามว่าอ้าวไม่มีความรู้สึกที่เป็นเรา เอาไปด่าโกรธไหมโกรธที่ก็กูจำได้อยู่ เออแต่มันก็รับรู้อยู่ นะแต่มันไม่มีตัวบีบคั้นแค่นั้นเอง โกรธก็โกรธอ่ะเออ ดีใจก็ดีใจอ่ะหิวกินอะไรอร่อยหมดไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมันไม่มีความรู้สึกที่เป็นตัวตนเป็นเรา ไอ้ตรงนี้แหละพวกมึงจินตนาการตามกูไม่ได้หรอกไอ้นักธรรมทั้งหลาย เออมึงพยายามไปอยู่กับลมเนี่ยความรู้สึก อย่างนี้เหรอไม่มีเราเออพุทโธพุทโธก็ไม่มีเราเออเห็นจิตใสๆก็ไม่มีเราพวกมึงก็หลงหมดอะคิดเอา ตรงนี้มันคิดเอาไม่ได้เว้ย เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยกะเกากับคันอยู่เนี่ยเจ็บอยู่เนี่ย เนี่ย บีบดึงหูตัวเองมันก็เจ็บอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกอึดอัดอยู่เนี่ยมันทุกข์อยู่เนี่ย กั้นหายใจเนี่ย เออแต่มันไม่มีความรู้สึกที่เป็นตัวตนแค่นั้นเป็นเราแค่นั้นเองตรงนั้นแหละมันหายไปกูเลยไม่เหมือนพวกมึงไง พวกมึงเนี่ยมันรู้ธรรมะไปหมดสอนกันบ้าบออะไรน่ะ กูเลยสวนทุกสำนักอ่ะ เออเพราะกูไปแสวงหาว่ามันจะจบยังไง แต่พอมันหลุดมันรู้ว่ามันหลงความรู้สึกที่เป็นเรามันหายไปไอ้บ้า กูเลยสว่าง กูหลุดพ้นออกจากความรู้สึกที่เป็นตัวตน ตัวเราอะที่มันบีบคั้นอยู่อะ มันเลยเข้าสู่ความอิสระแล้วอิสระตลอดไปไม่ใช่อิสระชั่วคราวแบบมึงพอไม่มีอะไรกระทบก็อิสระ เออพอกระทบเนี่ยความรู้สึกที่เป็นเราเนี่ยก็ไม่ได้รู้แหละเพราะว่ามันไปรู้ธรรมะมันก็มาหลอกตัวมันเอง อืมว่าเอ้ยความโกรธมันไม่เที่ยงโธ่ มันไม่เที่ยงอ่ะมันมันปรุงแต่งเอามันคิดเอา ต่อให้มึงบอกว่าความรู้สึก ความโกรธเที่ยงกูกำลังโมโห มันก็โมโหแต่ปาก กับความรู้สึกเบียกามาด่าเฮ้ยกูหมั่นไส้มึงว่ะกูรู้สึกไม่พอใจมึงอ่ะแต่มันไม่มีความรู้สึกที่เป็นเรามันมีแต่ความรู้สึกตรงนั้น เออแล้วกูเห็นแจ้งด้วยแบบเนี้ย กูไม่ได้เห็นด้วยตาแล้วกูไม่ได้อยู่ในความคิดกูรับรู้และเห็นสภาวะธรรมทั้งหมด พวกมึงคิดตามไม่ได้ไงมันเอาความคิดมาคิดเอาแบบสภาพธรรมตรงนั้นไม่ได้ความรู้สึกที่ไม่ไม่มีเรานั่นน่ะ อย่างเก่งพวกมึงก็หาวิธีทำดูจิตว่างๆมันก็ไม่มีเราไม่คิดอะไรก็ไม่มีเราจิตใสๆก็ไม่มีเราเออดูลมหายใจ ก็ไม่มีเราพวกมึงอะคิดอันแบบเนี้ยหาวิธีกระทำแบบเนี้ย เออ มองโคแม่ลูกอ่อนจิตว่างจิตใสไม่มีเราเออ พวกมึงอะ นั่นแหละพวกมึงอะคิดเอาแบบนั้นหาวิธีแบบนั้นแต่กูไม่มีวิธีแบบนั้น เออ ก็กูหลงหมดหลงอ่ะ มันก็ดับความรู้สึกที่เป็นตัวตนแค่นั้นเองที่เป็นเราที่บีบคั้นอ่ะเวลากระทบอ่ะอาจารย์ตบหน้าสิ เจ็บไหมเจ็บสิไอ้บ้ากูก็จำได้เนี่ยผัสสะกระทบเนี่ยทุกทางกายมันก็รู้สึกคนยังไม่ตายมีเลือดมีเนื้ออยู่เนี่ยแต่มันเจ็บ แต่ความรู้สึกที่มีเราอ่ะ มันมันไม่มีไงแต่มันมีอยู่ความรู้สึกเนี่ย มันเจ็บอยู่ มันพูดได้อยู่รับรู้ทุกอย่างอยู่ แต่ไอ้ลึกๆลึกๆอ่ะในความรู้สึกนั้นมันไม่มีเรามันมีแต่ความรู้สึก งงไหม <laughs> มึงคิดให้ตายเถอะ เออแล้วมันสอนกันไม่ได้แบบเนี้ย มีแต่คนต้องมาฟังผมแล้วระเบิดตู้มออกไป หรือเกิดดวงปัญญาพลิกออกมา พลิกออกมาเห็นก่อน มันถึงจะทำลายความรู้สึกที่มีเรา ออกไปไม่ใช่ไปรู้ธรรมะเยอะแยะจำท่องอยากสอนคนมันคนละเรื่อง เออไอ้นั่นมันเรื่องบ้าบอเรื่องหลง เออ ก็ผมพาคนออกจากความรู้สึกที่เป็นเราเท่านั้นเอง